สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ติ๋มอยู่ที่คลองพรหมณีนะคะ นี่คือคลองนะคะ เนี่ยค่ะ ที่เรามองเห็นนะคะ แล้วก็ทางโครงการของเราจะอยู่ด้านนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ถนนนะคะเรียบคลองพรหมณีมาแปลงนะคะ ซึ่งจะเป็นถนนที่เป็นรูปคลองเลยนะคะ จะรถเลี้ยวเคี้ยวนิดนึงนะคะ แต่ก็สะดวกสบายนะคะ เนี่ยค่ะ ขับรถเข้ามาสะดวกสบายมากๆค่ะ เนี่ยค่ะ แปลงนี้นะคะจะมองเห็นวิวเขานะคะ เป็นวิวเขาชะโงกค่ะ นะคะ นี่คือภาพแปลงที่ดินนะคะ จะเป็นวิวเขาชัดเจนมากๆนะคะ โครงการนี้เป็นโครงการ atmoz บ้านพร้าวนะคะ บ้านนาจังหวัดนครนายกนะคะ แปลงที่ดินนะคะ จะมีรั้วคาวบอยด้วย มีขุดบ่อปรับ แปลงให้ด้วยฟรีนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ มีขนาดที่ สามร้อยสี่สิบ ตารางวาถึง หนึ่งไร่นะคะ เราขายที่ หนึ่งล้านเจ็ดแสน ถึง หนึ่งล้านเก้าแสน บาท ฟรีค่าใช้จ่ายที่กรมที่ดินนะคะ เนี่ยค่ะ ลูกค้าท่านใดที่ชอบบรรยากาศบ้านสวนวิวเขาหรือว่าบ้านพักตากอากาศนะคะ ติ๋มขอนำเสนอที่ดินแปลงนี้นะคะ ถนนในโครงการก็กว้างถึง แปด เมตร ไฟฟ้าประปาก็จะมีผ่านหน้าแปลงนะคะ การเดินทางก็สะดวกสบายค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นที่มาจากตัว อำเภอเมืองนครนายกนะคะ เนี่ยค่ะ ถนนทางโครงการเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆ นะคะ สนใจที่ดินแปลงนี้นะคะ ทักติ๋มมาค่ะ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม สอง ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เก้า นะคะ สวัสดีค่ะ
ซื้อ ไอโฟน สิบสามแล้วอย่างงี้